สวัสดีครับสวัสดีสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะแล้วก็ผู้ที่ติดตาม การนำเสนอวัวของทางฟาร์มของเรานะครับผม นะเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะ ทางฟาร์มของเรานะฮะก็ยินดีนำเสนอนะฮะพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะฮะที่ทางฟาร์มของเราได้พัฒนาขึ้นนะจาก สายพ่อแม่พันธุ์นำเข้าจากต่างประเทศนะครับ ซึ่งวันนี้นะเราอยู่กับเจ้ามิสเตอร์ทอส 61/144 นะซึ่งเป็นพ่อวัวนะที่เกิดเมื่อวันที่ 12 เดือน 11 ปีพ.ศ. 2561 นะฮะ ซึ่งพ่อพันธุ์นะวัวเพศผู้ตัวนี้นะครับเกิดจาก พ่อ สายนำเข้าจากประเทศอเมริกานะแล้วก็แม่สายนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักนะสายพันธุ์ประวัติของ พ่อวัวตัวนี้กันนะครับ สำหรับสายพ่อของเขานะครับผมเป็นการนำเข้าวัวมาจากประเทศอเมริกานะครับผมจากฟาร์มชั้นนำของอเมริกาแล้วก็ระดับโลกเลยทีเดียวนะฮะสำหรับพ่อของเจ้าวัวพ่อพันธุ์ตัวนี้นะฮะนั่นก็คือ JD Hutchin Mr. Kiet Menso 49/9 นะซึ่งเป็นเชื้อสายที่พัฒนามาจากฟาร์ม JD Hutchin นั่นเองนะครับผมนะในรุ่นของปู่และย่าของเขานะนั่นก็คือ มิสเตอร์แมนโซ749นะฮะแล้วก็แม่ JD Hutchin Lady Betty Manso 273/7นะซึ่งทางฟาร์มของเราได้นำมาพัฒนากับแม่ออสเตรเลียที่มีเบอร์ว่า3874นะซึ่งเป็นแม่พันธุ์นำเข้าจากออสเตรเลียนะซึ่งเป็นแม่พันธุ์ชั้นดีของออสเตรเลียเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวัวตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะรูปร่างนะ ของวัวตัวนี้นะวัวเพศผู้ตัวนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับวัวพ่อพันธุ์ตัวนี้นะฮะ มีรูปร่างที่ใหญ่โตแล้วก็สูงนะครับสำหรับท่านใดที่ สนใจนะแล้วก็กำลังมองหานะพ่อวัวสักตัวหนึ่ง นะฮะที่มีรูปร่างที่สูงนะฮะแล้วก็ใหญ่นะครับสำหรับวัวตัวนี้ตอบโจทย์เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มีลักษณะเป็นวัวโบดนะครับผม นะมีขอบตาที่ดำนะจมูกดำสนิทนะครับผมมีข้อขาทั้งสี่ข้างดำนะครับผมรูปร่างของวัวตัวนี้นะฮะมีความยาวและความลึกเป็นอย่างมากนะสะโพกบั้นท้ายที่กลมกลืนกับลำตัวเป็นอย่างดีนะมีผู้หางที่ยาวสวยเลยนะฮะแล้วมีโคนหางที่รับกับลำตัวเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็วัวตัวนี้มีตะโหนกที่สมบูรณ์แบบนะครับไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปนะมี ในส่วนของหน้าตานะที่หล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะที่จะนำไปเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการปล่อยแทะเล็มไล่ทุ่งนะเดินทางไกลได้นะเนื่องจากวัวของทางฟาร์มของเรานะฮะไม่ได้เลี้ยงอาหารแต่อย่างใดนะหากินเองตามธรรมชาติอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้นะฮะเขา กำลังหากินหญ้าเองนะฮะตามธรรมชาตินะข้างคอกหัวไร่ปลายนากินได้หมดนะฮะแล้ววัวตัวนี้นะมีอวัยวะสืบพันธุ์นะหรือปลายลึงที่เอียง 45 องศานะมีลูกอัณฑะ ที่สมบูรณ์แบบนะฮะ มีขนาดเท่ากันและใหญ่ด้วยนะครับผมบ่งบอกถึงความจุของน้ำเชื้อนะฮะเพื่อใช้ในการผสมพันธุ์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว นะครับ อย่างที่เราได้แจ้งไปนะวัวของทางฟาร์มของเรานะไม่ได้เลี้ยงอาหารขุนหรือหัวอาหารแต่อย่างใดนะครับผม นะเหมาะอย่างยิ่งในการ ปล่อยนะคุมฝูงแบบธรรมชาตินะหากินเองเดินตามตัวเมียนะครับเข้าไปในแปลงหญ้านะฮะในที่ที่เราไล่ไปเลี้ยงนะครับผมนะ ก็อยากจะแนะนำนะให้กับพี่น้องเกษตรกรนะที่มีวัวฝูงนะครับนำไปพัฒนาสายพันธุ์นะวัวของ ที่คอกของท่านนะครับผมให้มีพันธุกรรมที่ดียิ่งขึ้นนะสำหรับ เจ้าพ่อวัวตัวนี้นะฮะทอส 61/144 นะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะของพี่น้องเกษตรกรและผู้ที่สนใจนะฮะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อมายังเราได้นะที่เบอร์โทรที่เราจะขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับผม นะก็สำหรับวันนี้นะฮะเราก็ต้องขอ จบการนำเสนอวัวนะภายในฟาร์มของเราไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมฝากไว้ พิจารณาสำหรับวัวพ่อพันธุ์เพศผู้ตัวนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฟื้นฟูดิน ฟื้นฟูผลผลิต ทอช ตราคบเพลิง